วีโก้แชมป์สีดำหน้าหล่อนานๆจะมาเด้อ
รอไม่ค้นขายอะครับ ไม่มีใครชมอะครับ
โอ้ยรักเสมอ
รักเสมอเมื่อเธอต้องการ นี
เอ้ย สวัส่ดีค่ะวันนี้พบกับน้องเออร์ลี่อีกแล้วเด้อ
สวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งนะครับ คนเดิมคนหล่อคนนี้นะฮะ
เออ
กลับมานะฮะอีกครั้งกับการรีวิวรถนะครับนะ
จ้ะ
วันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับน้องเอลลี่จ๋า
โตโยต้าวีโก้แชมป์ สองจุดห้า อี PRerunner ปี สิบสี่ สิบห้า เด้อ
อ้าว เปิดราคาขายวันนี้กี่บาทครับ
สี่แสนเก้าหมื่น บาท
ออกรถกับเราใช้เงินเท่าไหร่ครับผม
เอาไปเลยศูนย์บาท
ศูนย์บาทนะฮะ
เออ
คันนี้โปรโมชั่นหกเดือนแรกผ่อนไปแค่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หลังจากนั้นจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
เก้าพันเก้าร้อย ครับผม
มาดูรถครับผมพี่น้องครับนะ รถเข้าใหม่ตัวสูง Prerunner ครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเข้าใหม่
โอ้โห ดูกระจังหน้าโครเมียม
โคตรสวยอะ
ป้ายไทเทใส่แล้วหล่อเฉยๆนะครับ
เออ
ไม่มีผลนะ
จ้ะ
<laughs> นะ
ไม่มีผลเลย
ตัวนี้ แม็ก ที อี นะครับโคตรหล่อเลย
ใช่
นะ ก็เจ้าของเดิมจัดมาไม่ชอบเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
อ้าว ที สามเจ็ดอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์ซี
ฟรี
แปดจ้ะ
ฟรีจ้า
นะฮะ อ้าว ให้น้องเอิญพาดูรถนะฮะภายในหน่อยเป็นยังไงคันนี้
ไหนดูสิ รถใช้งาน หก เจ็ด แปด ปี เลขไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นนะ
ครับ
ฟังก์ชันวิทยุแบบนี้ระบบแอร์เป็น manual แล้วก็เกียร์ ห้า speed นะจ๊ะ มีแอร์แบ็กสองลูก
โอ้โห จ้ะ
เอ่อ พวงมาลัยปรับเสียงลดเสียงได้นะ
ครับ
กุญแจรีโมทกระจกปรับไฟฟ้าทั้งระบบครับผม
เออ
อ้าว
เป็นไง เป็นไงฮะ แคปเปิดได้ครับนะ รถตัวถัง body เดิมครับ เม็ดอาร์คคมชัดเจนครับ แหกยาก แหกเย็นเหลือเกินเนี่ย อ้าว นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมรอบคันนะฮะ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม
จ้ะ
กันชนก็อยู่ครับผม นี่ไฟสวยๆครับท้ายเดิมนะฮะ ไม่โหลดไม่แต่งนะครับ
เออเดิมๆ
นี่มีซุ้มล้อครับ ล้อไม่ล้นนะฮะ อ่ะ ดูฝั่งนี้หน่อยครับน้องเอิญนี่
มาเม็ดอาร์คมชัดนะจ๊ะน็อตซอกเดิมๆครับผม เดี๋ยวให้จ่าพาดูห้องเครื่อง
นะฮะ มาห้องเครื่องยนต์ครับ เครื่องเดิมนะฮะ โรงงาน สองจุดห้า ครับ น็อตเดิมๆโรงงานนะฮะ แผ่นเพจอยู่ครบครับผมนะ เลขคานหน้าอยู่แบบนี้
จ้ะ
เดิมๆครับ เบรก เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็ฝากระโปรงโลโก้ก็อยู่ครับ
ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม
สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะ
จ้า
เดิมๆนะครับ เข้าใหม่นะครับ ใครสนใจก็รีบจับจอง
จ้า
นะฮะ อยากได้มาหาเราเลย
ครับผม
นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ช่องทางการติดต่อนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรอยู่ด้านบนอยู่ด้านล่าง เลือกทักเลือกโทรมาเด้อ
จ้ะนะครับผมก็อยู่จังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งรถให้ฟรีถึงบ้าน
รับรถแน่นอน
แจ๋ว
แจ๋ว